สวัสดีค่ะ ผู้ปกครองและเด็กๆที่น่ารักทุกคนค่ะ วันนี้มาพบกับครูโจ้อีกแล้วนะลูก ครูชื่อ ครูสิริภาเหล่าสิงห์ค่ะ เป็นครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่1/1ค่ะ วันนี้เนี่ยครูมีคลิปดีๆมาฝากอีกแล้วค่ะ ที่ผ่านมาเนี่ยเด็กๆได้ดูตอนที่1ไปแล้วใช่ไหมคะ เรื่องอักษรนำอนำยอใช่ไหมคะ วันนี้เนี่ยเราจะมาชมอนำยอ ที่เป็นตอนที่2นะคะ พร้อมที่จะรับรู้รับชมหรือยังคะ พร้อมแล้ว เรามารับรู้รับชมไปพร้อมๆเลยค่ะ เชิญค่ะ
อักษรนำ อักษรนำ เด็กๆจำตัวนำสองตัวหนึ่งออ่างสองหอหีบ อยู่หน้าใครไม่ออกเสียงมัน อยู่หน้าใครไม่ออกเสียงมัน ออ่างนำมีอยู่สี่คำ อย่าอยู่อย่างอยากจำเอาไว้มีอยู่สี่คำ อย่าอยู่อย่างอยาก อักษรนำ อักษรนำ เด็กๆจำตัวนำสองตัวหนึ่งออ่างสองหอหีบ อยู่หน้าใครไม่ออกเสียงมัน อยู่หน้าใครไม่ออกเสียงมัน หอหีบนำอักษรแปดตัวหญิงหยิบแหวนรู้หอหีบนำอักษรแปดตัวนี้มีเหงื่อไหล อักษรนำ อักษรนำ เด็กๆจำตัวนำสองตัวหนึ่งออ่างสองหอหีบ อยู่หน้าใครไม่ออกเสียงมัน อักษรนำ อักษรนำ เด็กๆจำตัวนำสองตัวหนึ่งออ่างสองหอหีบ อยู่หน้าใครไม่ออกเสียงมัน อยู่หน้าใครไม่ออกเสียงมัน
อักษรนำ อักษรนำคือพยัญชนะสองตัว ประสมสระเดียวกัน เวลาอ่านออกเสียง พยัญชนะหลัง ตามเสียงพยัญชนะตัวที่นำ อักษรอนำยอ คำที่มีพยัญชนะอนำยอ ประสมสระเดียวกัน เวลาอ่านออกเสียง พยัญชนะยอ ตามเสียงพยัญชนะอ อักษรอนำยอ มีอยู่สี่ตัว ได้แก่ ยา ยู ยาง ยาก นักเรียนอ่านตามครูนะคะ ยา อ ยอ อา ยา ไม้เอก ยา ยู อ ยอ อู ยู ไม้เอก ยู อ ยอ อา งอ ยาง ไม้เอก ยาง อ ยอ อา กอ อยาก ตัวอย่างประโยค อนำยอ อย่านะคะ อย่าแกล้งกัน อยู่ไหนคะ ฉันอยู่บ้าน แม่เป็นตัวอย่างที่ดี ในตลาดมีผักหลายอย่าง น้องอยากดื่มนม ฉันอยากเป็นคนดี การบ้านอนำยอ ให้นักเรียนแต่งประโยคอนำยอ คำละหนึ่งประโยค อย่า อยู่ อย่าง อยาก เสร็จแล้วถ่ายรูปส่งไลน์มานะคะ
เป็นไงบ้างคะเด็กๆ สนุกไหมลูก เข้าใจดีขึ้นนะ อักษรนำ อนำ ยอ มีทั้งหมดกี่คำ สี่คำนะคะ มีทั้งคำว่า ยา ยู ยาง แล้วก็อยาก อย่าลืมแต่งประโยคให้คุณครูประจำชั้น ส่งครูประจำชั้นนะคะ แล้วอย่าลืมอัดคลิปวิดีโอการอ่าน ส่งคุณครูประจำชั้นด้วยลูก สำหรับวันนี้เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย